สวัสดีครับ ช่างไหนหรือ หรือคนไหนที่ต้องการคอมแอร์รถยนต์นะครับ แล้วก็อะไหล่อุปกรณ์ ซ่อมเกี่ยวกับแอร์รถยนต์นะครับ เรามีของราคาถูกๆนะครับ คอมแอร์ D-Max ครับ คอมแอร์ D-Max ปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบเอ็ด อ่า ราคาพร้อมส่งอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทครับ ถูกๆไปเลยครับ อ่า ถ้าเป็นคอมแอร์ Vigo Fortuner ก็อยู่ราคา สามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งครับ ใครสนใจอยากได้คอมแอร์มือหนึ่งราคาถูกๆ อ่า สอบถามกันได้นะครับ เราก็เป็นช่างแอร์เหมือนกันนะครับ อยากให้ทุกคนได้ใช้แอร์มือหนึ่ง สภาพดีๆครับ แอร์มือหนึ่งดี แล้วก็มันราคามันไม่สูงนะครับ เพราะว่าคอมมือสองก็ สองพัน สองพันห้าร้อย แล้วครับ แล้วก็ไม่ดีด้วย เพราะว่าผมเป็นช่างแอร์ผมศึกษามาเยอะครับ คอมแอร์มือสองคือมันเป็นคอมประกอบมานะครับ มันก็บางอันก็ดี บางอันก็ไม่ดีนะครับ กลัวคนใช้ซื้อไปแล้วไม่คุ้มราคา ไม่คุ้มค่าเสียเวลานะครับ ก็เลยอยากมารีวิวว่าเราใช้คอมแอร์มือหนึ่งราคาถูกๆดีกว่าครับ สอบถามได้นะครับ คอมแอร์ D-Max สามพันสี่ร้อย บาทพร้อมส่งครับ แล้วก็คอม Vigo Fortuner สามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้โทรสอบถามกันได้นะครับ ผมอยู่ อยู่จังหวัดราชบุรีครับ โอเคครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ